สวัสดีค่ะ สวัสดี FC มนิสา แก้วดีพี่น้อง คุณยายสิพาไป
ไปเก็บพริก
เก็บพริกต้นยักษ์พี่น้อง
ยังบ่เห็น ยังบ่ทันได้เห็นอยู่ มาแต่งว่ามาเก็บยายมันสุกหลายแล้วได้
เพชรยายสุกหลายแล้ว ยายบ่ไปเบิ่งจักเทื่อ
แล้วงานหลายไปเลยเนาะ
เดี๋ยวไปเบิ่งคุณยายเก็บพริกกันเลยจ้า คุณยายคัดกระหยังเตรียมพร้อมแล้วพี่น้อง น้าแป้งได้เอาเสือก เอาอันนั้นมามัดไว้ มื้อนั้นลมแฮงแฮง ลมแฮงพิลึกพิลือ ทั้งลมทั้งฝน เอาเสือกฟางมามัดไว้พี่น้อง ย่านกิ่งมันลิ ย่านกิ่งมันหัก ผ่าต้นมันหัก ถึงเวลาเก็บอีกแล้ว ครบรอบเก็บอีกแล้วพี่น้อง
เก็บอยู่เรื่อย
ๆ เมื่อวานก็เก็บมะเขือน้อย
มะเขือต้นน้อย
เก็บก็บ่แล้ว ได้คุหนึ่งแล้วก็เศร้า ป้าแนมเห็นแต่ไกลพี่น้องเอ้ย ต้นเก่าต้นเดิม
สวัสดีค่ะ
ป้าเบิ่งผู้ พิลึกพิลือ พี่น้องเบิ่งผู้ อ๋อ ต้นเก่าต้นเดิม
จะได้หนอให้พี่น้องเบิ่ง
เบิ่งผู้ กิ่งสองกิ่งได้พี่น้อง ต้นเดียวสองกิ่งนี่ ไม้ค้ำ <laughs> ไม้ค้ำกับเอาอันนะ เบิ่งคุณยาย อ๋อ
ถ่ายรูปคุณยายหน่อย
อ๋อ <laughs> คุณยาย ป้า อยู่ดงมะเขือ พี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาโลด บ่เห็นฮอดคุณยายผู้ คุณยาย ป้า อ๋อ พี่น้อง ต้องขึ้นโดมเก็บอยู่บ่แบบนี้
เบิ่งดูพี่น้อง
ต้องขึ้นห่อเก็บอยู่บ่ คุณยายอย่าเฮ็ดแฮงได้ มันลิได้ ฝนแฮงตกอยู่ ย่านมันนั่น
แต่ละจุกผู้พี่น้อง
นอนกินข้างใน
ฟ้าวเก็บ ย่านมันหนาวพี่น้อง ผู้ใดอยากได้แนว
แนวยังอยู่แม่นบ่ยาย
นี่เด้ นี่เฮ็ดแนว
บ่ อันนี้ก็แนวอีกบ่นี่ อ๋อ แนวรอบแรกหมดละพี่น้อง
หมดละพี่น้อง อันนี้แล้วแนวรอบสองเด้อพี่น้องเด้อ
รอบสองพี่น้อง รอบสอง ป๊าดโต
แนวรอบสองเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้
จะเข้าปีที่สามแม่นบ่ยาย
ปีที่สองนี่ละ
ปีที่สองเต็มบ่นี่
บ่ยังเลยเนาะ ก็ได้ปีกว่าๆ ปีกว่าๆ ก็จะเก็บแบบนี้เรื่อยๆ แหละพี่น้อง อันที่เก็บกินอันตลอดนะก็บ่ได้นับได้ คือเก็บเลย เก็บตลอดเลย อันนี้ถือว่าเก็บ
อันนี้ปล่อยให้เกือบเป็นครึ่งเดือน เดือนหนึ่งพุ้นเนาะยายเนาะ ให้มันสุกเต็มที่หั้นนะ ถ้าเก็บก็เก็บได้
เก็บตลอด เก็บทีละเล็กละน้อย เออ เก็บทีละเล็กละน้อย ให้เก็บตลอด
อันนี้สุด เก็บหมดสุดบ่นี่ยาย หรือว่าแนวใด
ก็จะเก็บหมดสุดให้มันแตก
เนาะ ให้มันเอาใหม่ เริ่มใหม่
เอาใหม่เลย
นับหนึ่งใหม่เบิ่งเด้อพี่น้อง จักเดือนบัดทีนี้
นับหนึ่งใหม่เลย
เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้แล้วก็ยังสิเจอกัน บัดนี้นับจากคลิปนี้ไปมันสิจักอาทิตย์จักเดือน ให้มันเริ่มต้นใหม่ คุณยายจะโละต้นเลย
เฮาเก็บออกจังซี่แล้วมันก็แตกยอดใหม่ แตกยอดใหม่แล้วมันก็เป็นหมากคือเก่า
ป๊า
คือเฮาหักออกจังซี่ เฮาเด็ดออกจังซี่ เฮาเด็ดออกไปนี่มันก็แตกยอดใหม่บาดนี้
บ่งที่ยายเด็ดอันหมากมันออก
เออ เด็ดหมากมันออกนี่มันก็จะแตกยอดในหม่องนี้ พอแตกยอดใหม่ มันก็เป็นหมากคือเก่า เนี่ย งวดก่อนนะยายก็เก็บหมากตัวนี้ บัดนี้มันก็แตกยอดออกมาสองอัน แล้วยายก็เก็บยอดจังซี่ ต่อไปมันก็จะแตกยอดในนี้อีก
ยายเก็บบ่ได้ดอกงวดหน้านี่ สงสัยสิน้าแป้งสิได้ขึ้นบันไดพุ้นละ
ตอนนั้นเอฟซีสั่งมาบ่พอกัน เบิด เอาใหม่เด้อ เอฟซีผู้ใดสิเอา เอามาก็สั่งมาได้ นี่ก็จะปั่นแล้วก็ตากให้
สิเอาเบอร์โทรคุณยายไว้ท้ายคลิป คลิปนี้เลยพี่น้อง คลิปนี้พริกโดยเฉพาะเลย ต้นนี้โดยเฉพาะเลย เดี๋ยวเอาคลิปคุณยายท้ายคลิปเด้อจ้า ผู้ใดสิสั่ง
เบิ่งเด้อพุ่นน่ะ
ป๊า
งาเดียวได้นี่
ดโต
มันเริ่มเน่าแล้วนี่มันบ่ได้เก็บ
เออ มันเริ่มเน่าแล้ว อันมันสุกก่อน กับมันถืกฝน
มันถืกฝน เริ่มเน่า
วิธีดูแลกับพี่น้องใส่ปุ๋ยทั่วไปนี่แหละ ขี้งัวขี้ควาย
งัวขี้ควาย เดี๋ยวนี้บ่ได้ใส่ซ้ำพี่น้อง
เออ เดี๋ยวนี้ฮอดแต่บ่ได้มาดูแล ฮอดแต่บ่ได้ย่างผ่านย่างไกล
ยายบ้าเห็ด ยายบ้าเห็ดก็ยายก็เลยบ่ได้ไป
ป๊า พี่น้องเอ้ย ทางนี้บ่แม่นสิได้เป็นโล
ต้นนี้บ่ได้โล ได้กิโลกว่า
เออ ถ้าเบิ่งพี่น้อง ถ้าเบิ่งโลด ป๊า ผู้มื้อนั้นนะแป้งเอาเสือกฟางมามัดไว้ ถ้ามันหัก ถ้ามื้อหันก็ไปน้ำฝนพอดี ว่าสิเอาไว้ให้เอฟซีเบิ่ง ย่านมันหัก เอาเสือกไปมามัด
ทั้งค้ำทั้งมัด
ป๊า พี่น้องเอ้ย บ่แม่นสิดกกว่างวดที่แล้วผู้บ่นี่ฮะ
ดกกว่าแล้วเนาะ มันงาหลายงามันหลายกว่า
เนาะ ป๊า
งามันหลายกว่า มันก็ดกกว่าแล้วเนาะ
พี่น้องเอ้ย บ่ได้เฮ็ดคลิป บ่ได้ตัดต่อให้มันดก ดกเองโดยเฉพาะบัดนี้ฮะ พี่น้อง พิลึกพิลืออลังการงานสร้างแล้ววะผู้ สะออนย่างไปย่างมาก็สะออน ยายไปเทินไปเตะอันนะ ยายว่าให้มันแดงซะก่อนมัน
ต้นนั้นคือนี่คือกันได้นี่ เบิ่งต้นนี้
มันบ่แดงมันก็บ่งามเนาะพี่น้องเนาะ มื้อน่ะก็มาถ่ายได้อันกับอันคุณยายหาย่างผ่าน
จอนกับพุ่นน่ะพี่น้องผู้เป็นพวงเป็นพวงอยู่ บ่มีเวลาเก็บ
ป้า
เบิ่งดูพี่น้อง
ผู้
ผู้เป็นพวงเป็นพวงอยู่ บ่มีเวลาเก็บพี่น้อง
พวงผัดพวงบักใหญ่บักใหญ่ มีหยังก็เป็นเงินเป็นทองหมดพี่น้องเอ้ย คุณยายฮะ
นะ นี่น้อยนี่ก็เป็นคือกันเด้อพี่น้อง มึงดูนี่ตัวน้อยๆ นี่ก็ได้
คุณยายเงินแสน เบิ่งป้า ดอกหมากงามมันสุกละยายเอาโลด เอาไป
อันต้นหากะเป็นเด้อพี่น้อง อันนี้นะ
เอาไปเฮ็ดพันธุ์หน่วยใหญ่ๆ นี่ค่ะ
ต้นหากะเป็นเด้อพี่น้อง อันนี้
หมากงามมันหากะออก
หมากงามหากะออกเด้อพี่น้อง อันนี้หากะเป็น มันเกิดเองพี่น้องเอ้ย อันนี้ เม็ดมันคุลงแล้วมันก็เกิดเอง เม็ดมันคุลงแล้วมันก็เกิด
เอาไว้เฮ็ดพันธุ์
เฮ็ดพันธุ์แล้วก็ได้สิอยากได้ ต้นอันนั้นก็จนบ่เห็นฮอดอัน
สลามขึ้น
สลามที่สร้างอันหมาก
หมากนั่น
ถั่วพู ผู้เด้ผู้ต้นหนึ่งผู้ไปเบิ่งเก็บอยู่เลยพี่น้องเอ้ย มันก็เลยบ่ดกปานใด มันเกิดพร้อมกันเลยนี่พี่น้อง
เกิดกับต้นหั่นบ่
เออ พร้อมกันกับต้น
สองต้นนี่ค่ะเป็นหมู่กัน
อันนี้มันหากะเก็บ ผู้จนบางหมดละ คุณตา หมู่คุณตามากินข้าว คุณตาก็เลยมาเก็บ จนบางหมด
คุณตาลักเก็บล่ะ หมู่เทศบาลเพิ่นมากินข้าว เพิ่นมาแต่อัน มาเก็บไปเฮ็ดตำบักหุ่งหมากหอย
เก็บเมื่อวานเมื่อซืนนี่ จริงๆ มันกะดกซ้ำกันเป๊ะเลยกับต้นนะ คุณตามาเก็บก่อน
เบิ่งผู้เก็บกะยายผู้ ดึงเอาแต่หมากมันผู้จุกมันดำ
ดึงเอาแต่หมาก เป็นจุกเป็นจุกอยู่ อันเอ็ดแบบนะหัน มันสิบ่ค่อยแตก เพราะว่ามันบ่มีมองตามองมันสิแตก
คุณตาดึงเอาตอนหมากมันพี่น้อง หัวจุกมันยังดำคือลืออยู่
มันต้องได้ดึงออกจังสิ มันจังแตก เดี๋ยวมันก็แตกมองเฮาดึงออกนี่ มันก็แตกออกจังสิ ถ้าเบิ่งเด้อ รอบหน้ามันสิดกส่ำใดพี่น้อง สิดกกว่าเก่าบ่ มันต้องดกกว่าเก่าเนาะพี่น้อง เพราะว่างามันหลายไปเรื่อยๆ งามันหลายไปเรื่อยๆ มันก็จะดก
อันดอกกะดอก อันหมากน้อยก็หมากน้อยพี่น้องเบิ่งผู้ จักแม่นจักหลุนผู้ ซุ่มดอกบานก็มี ซุ่มนั้นดอก ซุ่มหมากสีสักหลากก็มี
เก็บเรื่อยๆ นี่มันมีผู้งามแท้ๆ นี่ ในกระตานี่
แดงเป็นแสนบ่ยาย ยังโลละ 200 อยู่บ่
โล 200
เพชรแพงพี่น้อง
นางขายเอาหัน 240
200 กว่า
200 กว่า ก็เอ็นงามันหัก
เบิ่งผู้ จักมีหมดแล้วเนาะพี่น้อง บ่แม่นคนสวน
มีแต่ผู้ชายเนาะ
มีแต่ผู้ชาย
เก็บไปเฮ็ดกิน มีแต่อัน เริ่มเน่าแล้วพี่น้องเอ้ย มันได้เก็บมัน หมากมันสุกแล้วมันก็เน่า ซอยยำยางอยู่บ่
ต้นนี้บ่ดกปานใดพี่น้อง คุณตามันลักไปเฮ็ดกับข้าวหมดละ
พี่น้อง เทศบาลมาเพิ่นก็เลยพากันมากินข้าว ก็เลยมาเก็บไปเฮ็ดกับข้าว
บ่งามพี่น้องต้นนี้ฮะ มันอันนะ มันนำงำ มันนำจักพี่สังมาหยำมาหยีเบิ่งผู้ คือหมากอันน่ะขึ้นมันนำ คือมะละ คือหมากอัน
คือหมากถั่วพู
เออ คือหมากถั่วพู คือมะละขึ้นมันก็เลยบ่งามส่ำต้นผู้พี่น้อง
ต้นผู้เขาบ่ได้มีหยังขึ้นเนาะ
พิลึกแล้ววะพี่น้อง เดี๋ยวสิปล่อยให้คุณยายเก็บอยู่นี่ล่ะ น้ำแป้งสิไปหาเก็บของละ สายละพี่น้อง ของยังบ่ได้เก็บ หาก็ได้บักนาวคุหนึ่ง ปล่อยให้คุณยายเก็บแล้วเนาะพี่น้อง เราได้ภาพสวยๆแล้ว แต่ตาสะอ่อนพี่น้องเอ้ย บัดนี้คุณยายเก็บแล้วกะเบิ่งเด้องวดหน้าเด้อ ติดตามตอนต่อไปนะคะ โอ้ย อยู่สวนพี่น้องเอ้ย สะอ่อนสู่อย่าง มันหัน
หมามันเห่าหยัง
หมามันติดอันนั้น ติดผู้สาว ติดผู้บ่าว เนาะพี่น้อง เป็นคือกันบ่ ยามมื้อแลงมาฮอดแต่บ่ได้หลับได้นอน หมาติดผู้บ่าวผู้สาว มันก็เห่าล่ะป้า พี่น้องเอ้ย น้าแป้งสิทิ้งเบอร์โทรคุณยายท้ายคลิปเด้อพี่น้อง โทรเข้ามาสอบถามได้นะคะ ใครสนใจเมล็ดพันธุ์พริกพวงเด้อจ้า ฮ้องก็บ่คือกันดอกพี่น้อง น้าแป้งเบิ่ง พริกพันธุ์ดก พริกพันธุ์พวง ฮุบเอาเป็นอัน ถ้ามันสุกพร้อมกันนี่เก็บง่ายพี่น้องเอ้ย หูดเอา หูดเอาเลย ดก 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 น้าแป้งการันตีว่าดกค่ะ ผู้ใดที่เบิ่งคลิปติดตามน้าแป้ง FC น้าแป้งค่ะสิฮู้จักพี่น้อง งวดที่แล้วก็ต้นนี่ละที่อัน FC สั่งเข้ามากันเต็มเลย เมล็ดพริกคุณยาย เมิดสุดละคุณยาย อันนี้คุณยายสิอันตากตำใหม่พี่น้อง ผู้ใดสิเอาสุดนี่หัน โทรมาติดตามคุณยายเลยนะคะ คุณยายสิเอาพันธุ์ไว้นี่ รอบสองนี่พี่น้องนี่ค่ะ เบิ่งเอาโลดพริก โทรเข้ามาสอบถามคุณยายเด้อ เรื่องปลูก เรื่องเพาะ เรื่องอันการเพาะพริก การปลูกพริก อ๋อ คลิปเก่าๆก็มีแม่นบ่เนาะคุณยายเนาะ เคยลงอยู่เนาะ
แล้วในตีนรถนี่ บ่ ยายปลูกไว้อันคือดกแท้ให้ FC เบิ่งน่ะ
โทรเข้ามาสอบถามส่วนตัวก็ได้ เดี๋ยวน้าแป้งสิติดเบอร์โทรให้
ปลูกใส่อันตีนรถนี่
พิลึกพิลือพี่น้องเอ้ย
มีอยู่ปลูกใส่ตีนรถอยู่นะคะ
ให้คุณยายเก็บต่อเลย น้าแป้งสิไปหา
เก็บต่อก่อนเด้อจ้า โอ้ย
พิลึกอหลี พิลึกอหลีพี่น้องเอ้ย เบิ่งผู้เอาโลด
ก็เดียกระดอเนาะพี่น้อง จะได้ดึงลงเก็บก็ได้
ดึงแฮงก็บ่ได้ ได้บ่ได้เก็บงวดหน้าได้มันหักนะ
ค้ำไว้อยู่หั่นเด้ เบิ่งต้นพริกพี่น้อง
ลำพริกพี่น้องนี่
ใหญ่กว่าปูมือ
ลำพริกผู้ เอาไม้ค้ำไว้ เอาเสือกมามัดดึงผู้ใส่โยงต้นอันยางนาผู้พี่น้อง ย่านมันหักมาทางพี่ ทางน้าแปงพี่ โอ้ย
ขนาดบ่ได้ฉีดยาได้นี่พี่น้อง
เฮ้อ บ่ได้ใช้สารเคมีเนาะยายเนาะ
เป็นไรแดง เป็นพี่สัง ถ้าแม่นเขาใช้เคมีนี่แฮงเต็ก เขาบ่เป็นไรแดงแฮงดกกว่านี้
จ้า ถ้าเขาใช้เคมีแฮงสิงามพี่น้อง ถ้าสวนพี่น้องใช้เคมีค่ะปลูกได้งาม คุณยายไม่มีเคมีทั้งสวนค่ะ มีแต่ขี้งัวขี้ควาย ปุ๋ยธรรมดาเนาะยายเนาะ
ปุ๋ยคอก
ปุ๋ยคอก
น้ำหมัก
น้ำหมัก
หมักผลไม้ หมักอัน หมักนัด เอาอันน้ำส้มควันไม้
เกษตรอินทรีย์ตัวอย่างพี่น้อง มื้อนี้ก็หัวหน้าสิออกมาได้มื้อนี้ หัวหน้าคุณยายจะออกมาดูแปลงเกษตรทฤษฎีใหม่ หัวหน้าเพิ่นสิมาตรวจแปลงเพิ่น เดี๋ยวน้าแปงสิไปหาเก็บของละ ให้คุณยายเก็บเลยนะคะ คุณยาย
จ้า
คลิปนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง
ได้รอดนะพี่น้อง ต้นพริกนี่ก็ได้รอด
เบิ่งคุณยายผู้เป็นอัน เป็น
ได้ยื้ออ่ะพี่น้องได้เย็กเอา
จมเส้นอยู่ดอกมะแรงนี่ถ้าเบิ่งโลด คุณยายก็ต้นมะเพ็ดเบิ่งโลดพี่น้องสังเกตได้
ได้เย็กเอาพี่น้องเอ้ย
ผู้ใดเตี้ยนี่กินก็บ่ได้
กินก็บ่ได้พี่น้อง
ได้แม่นเอา ป้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณยายเก็บต่อก่อนเด้อ